วันนี้ก็วันที่สี่
แต่ว่าแม่ครัวทั้งว่าหน้านี่เก่งอยู่ดอก
กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด มื้อนี้ก็มีโอกาส
ขนาดนี้ไปอยู่ศาลาหน้าบุญปีกายยังนั่งบ่ไปให้อยู่ที่หลัง
ได้มา ทำบุญสังฆทานเพลมาอัปเดต
เออแสดงว่า แม่ออกพระหน้านี่แม่ครัวหัวหน้านี่จักท่วมเติบอยู่ดอก
พี่น้อง มาอัปเดตบุญสังฆทานเพลให้พี่น้องได้เบิ่งอีก
เออ สาเหตุนั่นเออฉะนั้นญาติโยมกะคันพาฉันแล้วกะ
เพราะว่าช่วงนี้มีทุกวันเนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้ก็เป็นคิวของ
ผู้ชายยกไปก็ยกเอาโลดเด้อ
วัด บ้านนาคำ
ท่านบ่ได้ก็บ่เป็นหยังดอกให้ท่านแก่หมู่ซะ
ตำบลพังเคน อำเภอนาตาลจังหวัดอุบลจ้ะ
เออเรื่องแนวนี้นะ อ่า
มื้อนี้เป็นคิวของนี่เนาะจ้ะเนาะ
อาจจะมาไปนี่นะปานากับบ่หอดนี้
เพราะว่า
เอามารับเด้อบัดนี้
ถ้าตำบลเดียวกันเพิ่นจะบ่ให้ซ้ำกันนะจ้ะบ่ให้ซ้ำมื้อเดียวกัน ต้องให้เป็นคนละมื้อคนละมื้อเนาะจ้ะเนาะ
เออ เออก็ตามระบบมันนามา
ผู้เพิ่นมาฮอดก่อนเพิ่นมาแต่เช้า
สำหรับอ่า
แขกทางไกล
ที่ยังชื่อจังไดก่อนนี่
แขกทางไกลเพิ่นก็จะมาแต่เช้าก็เข้าไปในศาลาโรงทานแล้วจ้ะ
อ่าแม่บุญเนี่ยก็ยากเด้เฮ็ดเอาได้บ้านเฮาเด้ย่ำเป็นยังมากก็บ่ผิดอาตมาเด้
หลาย
มาลีนี่เฮานี่
หลายอันอำเภอหลายหมู่บ้านมาโฮมกันนี่ผู้เพิ่นมารุ่นก็เอาอาหารเข้ามาโรงครัวจ้ะแม่ครัวก็กำลังขะมักเขม้นอยู่กับโรงครัวจ้ะบ่ได้พักผ่อนเด้พี่น้อง แต่เมื่อคืนนี่ อืม เตรียมแต่เมื่อคืนนี่เฮ็ดขะมักเขม้นบ่ได้พักผ่อนตื่น แต่นอนก็นอนหกทุ่มตื่นตีสามพี่น้องลุกมาเตรียมอีก เตรียมอันของ เพราะว่าแขกจะมาร่วมงานหลายเนาะจ้ะเนาะแขกมาร่วมงานหลายเราก็ต้องตาเตรียมต้อนรับเนาะพี่น้อง เตรียมต้อนรับเพิ่นอืม
ดูกันบ้านต่อบ้านตำบลต่อตำบล
ขึ้นไปเทิงศาลาเด้อจ้ะเด้อขึ้นไปเทิงศาลาจ้ะ
เออนี่
ผู้มารุ่นก็ขึ้นไปเทิงศาลาจ้ะถอดรองเท้าไว้ขึ้นไปเทิงศาลา
คือ เป็นผักเบิดอยู่วัน
เต็มแล้วบ่จ้า
ที่สิบเจ็ด
อืมศาลาเพิ่นก็งามอยู่
สิบเจ็ดสิบแปดวันในภาคอ่าสิบแปดวันในภาค
ไปเบิ่งว่าเทิงศาลาเพิ่นเพิ่นตกแต่งได้สวยงามบ่
วันต่อมาเป็นวันที่ยี่สิบสี่บอกวันต่อมา เออวันน้องห้องวันที่ยี่สิบสี่
ก็เตรียมพาข้าวอยู่โรงครัวแหน่อยู่ในศาลาแหน่พี่น้องขนเข้ามาเพราะว่าย้านฝนตกเนาะมันเป็นครึ้มๆอยู่
ถือโอกาส บอกบุญเรื่องว่าบุญญาติโยม ผู้ที่ได้มา ในมื้อ
ก็เตรียมเข้ามานำ
ก่อนนะครับ บริการอยู่ทางในก่อนเพื่อจะให้มันตัวถึงกันนะครับอ่าพี่น้องส่วนหนึ่งก็เอาเขาไปทางศาลานะครับก็เป็นโรงด้านนะครับ
ยังกระซ่างอ่ะเอาไปหลอดพี่น้องมาว่ากัน เออมวนเสือน้ำกันหมดนี่อ่ะม มันเสื้อวันนี้เอาลงท่านวันนี้เขาก็เต็มที่เลย ขอให้เบิด
ครับ พี่น้องครับ
เออบุญกุศลนี่เต็มเต็มๆเลย
บาริหันคำว่าทาง สาระการประเรียนนะครับเข้าสู่ในประกอบพิธีทางศาสนา
วันนี้ อ่าของเบิดอ่ะคือ สุดยอดเลยวันนี้
สมาทานศีลนะครับไหว้พระรับศีลสมาทานศีลแล้วก็
อ่าฝนกับว่าฝนวันนี้
ถวายสังฆทาน นะครับ
อ่าตกก็ตกลงไป
เรียนเชิญ ในศาลาการประเรียนครับทุกท่านครับ
เพราะว่า
เออขอบคุณนะครับ ขนมหวานๆจากท่านสสพันธารีสันตพันธ์นะครับคนนำมาบริการพี่น้องทางในศาลาการประเรียนเฮาโดยผู้จัดการแอร์นะครับอ่าขอบคุณพยาสูงครับสิริทั่วถึงเพิ่นจะได้นำฝากต้อนลูกหลานอยู่บ้านอยู่เฮือนผู้บริมานะครับ เป็นการสร้างสะพานสายบุญนะครับ เยาวชนรุ่นหลังนะครับ ได้สืบสานต่อในส่วนของประเพณีอันดีงาม ซึ่งบรรพบุรุษเฮาได้ปฏิบัติสืบทอดกันมาตั้งแต่บรรพกาลนะครับตั้งแต่พุทธกาลนะครับเพราะฉะนั้นก็บริที่ว่าเฮาได้มาร่วมสืบสานให้มันทำลงไว้สู่ความยั่งยืน ในส่วนของการเปิดอ่าให้พี่น้องได้มีโอกาสได้ทำบุญในงานสังฆทาน ในเทศกาลของพรรษาในปีนี้นะครับ ซึ่งบ้านครับป้องพร้อมด้วยวัดบุรพาบ้านครับป้อง ได้ร่วมกันจัดงานขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องป้องปลายมากมื้อนี้ล้วนแล้วแต่ผู้ที่มีจิตใจอันผ่องใสนะครับ จิตใจอันบริสุทธิ์ที่จะมาแสวงบุญนะครับ ขอให้บุญพระอานิสงส์ที่พี่น้องได้ตั้งใจมาถึงแม้ว่าฝนตกฟ้าลงพี่น้องจะมานะครับ เพราะฉะนั้นการเป็นบุญสายยาวเป็นบุญพระอานิสงส์พี่น้องป้องปลายมีความสุขทุกคนนะครับอ่าซึ่งวันนี้ก็เพราะว่าสิเป็นโลกท่านจะมีความตั้งจิตตั้งใจสิมาบริจาคท่าน เพราะว่าพี่น้องป้องไปน้ำอาหารหวานข้าวมา
เจ้าก็สิตำข่อยคือกันตัว
ก็เป็นความตั้งจิตตั้งใจที่จะนำอาหารมาตอนนะครับ ให้ลูกให้หลาน อยู่ทั้งบ้านใกล้บ้านไกลที่พี่น้องเพิ่นได้มารวมบุญเท่านี้มื้อนี้ให้ทั่วให้ถึงนะครับ ส่วนคณะกรรมการบริหารหมู่บ้านนะครับก็ดูแลเรื่องของพี่น้องที่มาเยี่ยมมายามเฮานะครับ ดูแลอาหารหวานข้าว หลังจากที่พระคุณเจ้าเพิ่นได้ฉันอาหารแล้วก็ดูแลเรื่องอาหารหวานข้าวสำหรับพี่น้องที่มาจากบ้าน.